เรื่องนี้ไปดูเมื่อเจ้านายอยากได้ ลูกน้องก็จัดให้จัดใหญ่เลย
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับมีนายจ้างเป็นฝรั่งแล้วก็คนทำงานคนต่างด้าวครับ
บ้านนี้มีนายเป็นฝรั่งมีคนใช้เป็นต่างด้าวเกิดอะไรขึ้นไปดูเลย
อ๋อเจ้านายเช้านี้กินอะไรดีครับ
อืมอาอยากกินไข่ทอด
อ๋อได้ครับได้ครับ
ต่างด้าวนายฝรั่งอยากกินไข่ทอดก็ง่ายๆนะไปจัดการเลยไป
ได้แล้วครับเจ้านายไก่ทอด
มาแล้วมาแล้วไข่ ไก่ผิดแล้ว
นี่มันอะไร
อ้าวก็นายอยากกินไก่ทอดผมก็ซื้อไก่ทอดมาทอดให้นายไง
เขาจะกินไข่ทอดมันไม่ใช่ไก่ทอดเนี่ยไข่ทอดเว้ย
ไข่ทอด
ก็นี่ไงไก่ทอด
ไข่
ไข่เนี่ยไข่อะไข่อะไข่ที่มันออกมาจากก้นไก่เนี่ย
ไข่ ไข่ไข่ เนี่ยไข่ไข่
โอ้โห
ไข่อะไข่
โอ้ท่านนายบอกแต่ทีแรกผมก็รู้แล้วโอ้แป๊บเดียวใจเย็นเจ้านายเดี๋ยวจัดให้
ไปทำมาใหม่แม่ก็แค่เนี้ย
ได้แล้วครับเจ้านาย
มาแล้วไข่ทอดก็ได้ก้นไก่งามๆมาถุงหนึ่งว้า
โอ้ my god
ยผิดอีกแล้วปะโถ
นี่มันอะไร
ตูดไก่
ตูดไก่
ก็เจ้านายบอกอยากกินตูดไก่ ผมเข้าใจว่าเจ้านายพูดไม่ได้ผมก็เลยซื้อตูดไก่มาให้เจ้านาย
โอ้ย
ไม่ใช่โอ้ย
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายจะไปไหน
จะไปซื้อไข่จะไปซื้อไข่
จะไปซื้อไข่
นี่ไงไก่
ไอ้นี่มันไก่
โอ้เอาใจยากจริงเลยเจ้านาย
โอ้ยเจ้านายกับลูกน้องคู่นี้เคลียร์กันลำบากไม่เคลียร์ดีกว่าโอ้ยพูดมารู้เรื่องเลย
แม่นละนายฝรั่งบ้านข่อยเนี่ยเขาเอิ้นว่าบักปึก
ก็เจ้านายบอกอยากกินตูดไก่
ฝรั่งก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยแรงงานพม่าก็พูดได้นิดหน่อยเหมือนกันฮะต่างคนต่างนิดหน่อยฮะส่วนนายจ้างเนี่ยฮะเขาอยากกินไข่ทอดไปซื้อไก่มาเขาได้ยินไข่เป็นไก่ไปซื้อไก่มาทอดให้เจ้านายกินเลยทำท่าโกงนะครับโกงแบบแล้วก็เอามือลองก้นเหมือนแม่ไข่กำลังฟักไงฮะไอแรงงานพม่าคิดเป็นตูดไก่ฮะก็เลยไปซื้อตูดไก่ฮะเจ้านายก็โมโหฮะ
ผมแนะนำเลยนะ แนะนำให้แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน
ขอขอบคุณ10ตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องให้ไปซื้อไข่แต่ได้ไก่